สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wirayanova ขอบคุณจากใจที่เข้ามาใช้เวลาร่วมกันตรงนี้วันนี้ ผมอยากชวนทุกคนมารับฟังเรื่องราวการใช้ชีวิตประจำวันของผมในประเทศไทย เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวหรือการผจญภัยธรรมดา แต่เป็นประสบการณ์ที่ค่อยๆ หล่อหลอม เปลี่ยนมุมมองความคิดและหัวใจของผมไปทีละน้อยตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมมาอยู่ที่นี่ผมได้เรียนรู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่เพียงสถานที่ที่สวยงาม แต่เป็นพื้นที่ที่สอนให้ผมกล้าออกจากกรอบเดิมกล้าเผชิญกับความไม่แน่นอน และกล้าที่จะยอมรับและเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตประจำวันของผมเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ ที่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าไปเดินตลาด ดูผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย การลิ้มรสอาหารข้างทางที่แฝงไปด้วยเรื่องราวและความตั้งใจ การนั่งรถไฟฟ้าเคียงข้างผู้คนหลากหลายเส้นทางชีวิต หรือการหลบไปยังวัดที่เงียบสงบเพื่อทบทวนและฟังเสียงภายในใจ ทุกวันที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยสอนให้ผมชะลอจังหวะมองสิ่งรอบตัวให้ลึกขึ้น และอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ผมได้พบรอยยิ้มจากคนแปลกหน้าได้รับน้ำใจจากผู้คนที่ไม่รู้จักชื่อ และได้เข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือหรูหรา แต่อยู่ในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาที่เราเลือกจะใส่ใจการเดินทางไปยังหมู่บ้านชนบททำให้ผมเห็นพลังของชุมชน ความเรียบง่ายและสายใยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นการได้อยู่ใกล้ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทุ่งนา ภูเขาหรือทะเลช่วยให้ผมได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนขึ้น และเข้าใจว่าการเติบโตไม่ได้หมายถึงการวิ่งให้เร็วกว่าใคร แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์และอ่อนโยนประสบการณ์ทุกอย่างที่ผมพบเจอ ทั้งความท้าทายความสับสนความสุข และความเงียบสงบล้วนหล่อหลอมให้ผมเป็นคนที่กล้าขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นและมองโลกด้วยสายตาที่อบอุ่นกว่าเดิมนี่คือเหตุผลที่ผมอยากแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ผ่านช่อง Wirayanova เพราะผมเชื่อว่าการเดินทางของคนหนึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนกล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง หากคุณรู้สึกเชื่อมโยงกับเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกด subscribe ช่อง Wirayanova เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและการเดินทางครั้งต่อไป และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณรู้สึกอย่างไร หรือมีประสบการณ์ชีวิตอะไรที่อยากแบ่งปันผมยินดีอ่าน และเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณ ขอบคุณจากใจที่รับฟังจนจบ และอย่าลืมว่าบางครั้งชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาลอาจเริ่มต้นจากวันธรรมดา หาในสถานที่ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนนอกเหนือจากสิ่งที่ผมได้พบเห็นและสัมผัสในชีวิตประจำวัน ประเทศไทยยังสอนให้ผมเข้าใจ จังหวะของชีวิต อย่างลึกซึ้งมากขึ้นที่นี่แทบไม่มีใครผลักดันให้ใครต้องรีบเป็นในแบบที่สังคมคาดหวัง ทุกคนดูเหมือนจะใช้ชีวิตไปตามจังหวะของตัวเอง การได้เห็นพ่อค้าแม่ค้าค่อยๆ เตรียมอาหารด้วยความตั้งใจ คนขับรถยอมชะลอเพื่อส่งรอยยิ้มให้กัน หรือชาวบ้านนั่งพูดคุยกันยาวนาน โดยไม่เร่งรีบทำให้ผมเริ่มย้อนถามตัวเองว่า เรารีบไปเพื่ออะไรและระหว่างทางนั้นเรากำลังพลาดสิ่งสำคัญอะไรไป หรือไม่การใช้ชีวิตในประเทศไทยทำให้ผมเริ่มมองเวลาในมุมใหม่ ไม่ใช่ในแง่ของความเร็วหรือประสิทธิภาพ แต่ในแง่ของความหมายและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในแต่ละช่วงเวลา หลายวันผมเลือกเพียงแค่เดินเล่นในย่านเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับไม่เคยรู้สึกเบื่อเพราะทุกครั้งที่เดิน ผมมักจะได้เห็นรายละเอียดใหม่ๆเสมอไม่ว่าจะเป็นเสียงแม่ค้าทักทายลูกค้าประจำอย่างเป็นกันเอง กลิ่นอาหารที่เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาหรือแสงแดดที่ตกกระทบอาคารและต้นไม้แตกต่างกันในแต่ละวัน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ค่อยๆ สอนให้ผมเข้าใจว่าความพิเศษของชีวิตไม่ได้จำเป็นต้องมาจากสถานที่ใหม่ หรือประสบการณ์ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่อยู่ที่สายตาและหัวใจของเราว่าเปิดรับมันมากแค่ไหนการใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คนไทยยังทำให้ผมเรียนรู้ถึงความอ่อนโยนและความเข้าใจอย่างแท้จริง แม้ว่าหลายคนอาจสื่อสารด้วยภาษาเดียวกับผมได้ไม่คล่อง แต่การพูดคุยผ่านรอยยิ้มท่าทาง และน้ำใจกลับทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยคาดคิดผมเริ่มเข้าใจว่าความเข้าใจระหว่างคนเราไม่จำเป็นต้องอาศัยคำพูดมากมาย แต่อยู่ที่ความตั้งใจดีและความจริงใจที่เรามอบให้กันในช่วงเวลาที่ผมรู้สึกหลงทางหรือไม่แน่ใจในตัวเอง ประเทศไทยกลับกลายเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ผมหยุดพักและรับฟังเสียงภายในใจการได้นั่งเงียบ หาในวัดมองควันธูปลอยขึ้นอย่างช้าๆ หรือฟังเสียงระฆังเบาๆทำให้ผมเริ่มตระหนักว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหาในชีวิต แต่เกิดจากการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยนบทเรียนนี้ได้เปลี่ยนวิธีที่ผมมองและรับมือกับชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง ผมยังได้เรียนรู้ว่าความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกกลัว แต่คือการเลือกเดินต่อไปแม้จะยังมีความกลัวอยู่ การใช้ชีวิตในประเทศใหม่ท่ามกลางภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างทำให้ผมต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนอยู่เสมอ แต่ทุกครั้งที่ผมก้าวผ่านมันไปได้แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ผมกลับรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเริ่มเชื่อว่าผมสามารถปรับตัวและเติบโตได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามสิ่งที่ประเทศไทยมอบให้ผมจึงไม่ใช่แค่ความทรงจำหรือประสบการณ์การเดินทาง แต่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายในอย่างแท้จริงผมกลายเป็นคนที่รับฟังมากขึ้นตัดสินผู้อื่นน้อยลง และมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ผมเริ่มเข้าใจว่าการใช้ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เปิดกว้างก็เพียงพอแล้ว ทุกเช้าที่ผมตื่นขึ้นมาในประเทศไทย ผมไม่ได้ถามตัวเองอีกต่อไปว่า วันนี้ต้องทำอะไรให้สำเร็จ แต่กลับถามว่า วันนี้อยากใช้ชีวิตอย่างไร และนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่การเดินทางครั้งนี้มอบให้ผม หากเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกอยากช้าลงกล้าขึ้น หรือมองชีวิตในมุมใหม่ นั่นคือเหตุผลที่ผมอยากแบ่งปันมันผ่านช่อง Wirayanova เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจเริ่มต้นจากการฟังเรื่องราวธรรมดา หาของใครสักคนและกล้าที่จะกลับไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอย่างแท้จริง หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่ประเทศไทยมอบให้ผม คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอน ด้วยหัวใจที่สงบชีวิตประจำวันของผมที่นี่ไม่ได้ดำเนินไปตามแผนเสมอ รถอาจมาช้ากว่าที่คิดฝนอาจตกลงมาโดยไม่ทันตั้งตัว หรือบางครั้งสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็อาจไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่แทนที่จะต่อต้านหรือรู้สึกหงุดหงิดผมกลับค่อยๆ ฝึกยอมรับ และปรับตัวการใช้ชีวิตในลักษณะนี้ทำให้ผมเข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างเพียงแค่เปิดใจ และพร้อมรับสิ่งที่เข้ามาชีวิตก็จะเบาลง และไหลไปอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น การใช้ชีวิตในประเทศไทยยังเปิดมุมมองใหม่ให้ผมได้เห็นคุณค่าของการ อยู่ร่วมกัน อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นในเมืองใหญ่ที่เร่งรีบหรือในชุมชนเล็กๆที่เรียบง่าย ผมสังเกตเห็นน้ำใจและความเอื้อเฟื้อที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องร้องขอตั้งแต่การแบ่งปันอาหาร การช่วยบอกทางไปจนถึงการถามไถ่ด้วยความห่วงใยจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนสิ่งเหล่านี้ค่อย ฮ่าหล่อหลอมให้ผมมองโลกด้วยความอ่อนโยนขึ้น และทำให้ผมตระหนักว่าชีวิตที่ดีไม่ได้หมายถึงการเดินไปให้ถึงเป้าหมายเพียงลำพัง แต่คือการก้าวเดินไปพร้อมกับผู้อื่นด้วยความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจในช่วงเวลาที่ผมได้อยู่เงียบฮ่ากับตัวเองผมเริ่มทำความรู้จักตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริง ผมได้ฟังความคิดภายในโดยไม่ต้องรีบร้อน ได้ยอมรับทั้งความกลัวความไม่มั่นใจ และความฝันที่เคยหลบซ่อนอยู่ลึกๆการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้กดดันให้ต้องประสบความสำเร็จหรือเป็นอะไรบางอย่างทำให้ผมกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น และเข้าใจว่าการเติบโตไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับความเจ็บปวดเสมอไป แต่สามารถเกิดขึ้นจากความอ่อนโยน และการให้เวลากับหัวใจของตัวเอง ผมยังค้นพบว่าความสุขในประเทศไทยมักซ่อนอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาที่ไม่เคยอยู่ในแผนการเดินทาง ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง แต่คือช่วงเวลาระหว่างทางเช่นการนั่งรอรถใต้ร่มไม้ การฟังเสียงฝนโปรยเบาๆในยามเย็น หรือการหัวเราะร่วมกับคนแปลกหน้าจากเหตุการณ์เล็กน้อย สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ถูกวัดด้วยจำนวนความสำเร็จ แต่ถูกวัดด้วยความรู้สึกที่เรามีต่อแต่ละช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตอยู่จริงหากการเดินทางและการใช้ชีวิตในประเทศไทยยังสอนให้ผมรู้จักการปล่อยวาง ผมเริ่มคลายความคาดหวังที่มีต่อตัวเองและผู้อื่น และยอมรับว่าทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง เมื่อผมหยุดเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น ผมกลับรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น และเริ่มมองเห็นคุณค่าในเส้นทางที่ตัวเองกำลังเดินอยู่ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็เป็นเส้นทางที่มีความหมายในแบบของมันเองท้ายที่สุดแล้ว ประเทศไทยไม่ได้เปลี่ยนผมให้กลายเป็นคนใหม่ในชั่วข้ามคืน แต่ค่อยๆหล่อหลอมผมผ่านวันธรรมดา ผ่านผู้คนเล็กๆ และผ่านช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ จนผมเริ่มตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือชัดเจน แต่อาจเกิดขึ้นอย่างเงียบๆภายในใจ และนั่นคือเหตุผลที่ผมยังคงเดินทางต่อเรียนรู้ต่อ และแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ผ่านช่อง Wirayanova เพราะบางทีการเดินทางของผมอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนหยุดฟังหัวใจของตัวเอง และเริ่มต้นการเดินทางภายในของเขาเช่นกันนอกเหนือจากบทเรียนเรื่องความไม่แน่นอน และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ประเทศไทยยังสอนผมให้เห็นคุณค่าของความเรียบง่ายในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจนที่นี่ทุกสิ่งไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือหรูหรา แต่กลับมีความสมบูรณ์แบบในตัวเองตั้งแต่การทำอาหารแบบบ้านๆของแม่ค้าแผงลอยการนั่งสนทนากับชาวบ้านเรื่องราวเล็กหาในชีวิตประจำวันไปจนถึงการเห็นเด็กๆเล่นสนุกโดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ราคาแพง ช่วงเวลาธรรมดาเหล่านี้กลับมีพลังในการสอนให้ผมเข้าใจว่าความสุขมักซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย และความพอใจเกิดจากการใส่ใจและมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัวการได้เดินทางไปยังหมู่บ้านชนบทยิ่งเปิดโลกทัศน์ของผมให้กว้างขึ้น ผมได้เรียนรู้วิธีการปลูกข้าวแบบดั้งเดิมการเก็บผักผลไม้ตามฤดูกาลและการใช้วัสดุธรรมชาติสร้างสิ่งของต่างหากความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับธรรมชาติไม่ใช่เพียงเพื่อการอยู่รอดแต่เป็นบทเรียนสำคัญในการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล การได้เห็นความตั้งใจความอดทนและความใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตประจำวันทำให้ผมเข้าใจว่าการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหรือผลลัพธ์ แต่เกิดจากความเอาใจใส่และความตั้งใจในทุกสิ่งที่เราทำสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่าง คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมประเพณีท้องถิ่นเช่นสงกรานต์ลอยกระทง หรือการไปฟังธรรมในวัด ผมได้เห็นความศรัทธาความรักและความภูมิใจในรากเหง้าวัฒนธรรมของผู้คนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรม แต่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตการได้มีส่วนร่วมกับชุมชนและกิจกรรมท้องถิ่นทำให้ผมตระหนักว่าการเรียนรู้วัฒนธรรมไม่ใช่เพียงการสังเกต แต่เป็นการเข้าใจและสัมผัสความหมายที่ลึกซึ้งของมันชีวิตในเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพเชียงใหม่หรือภูเก็ตก็ให้บทเรียนอีกมุมหนึ่งแก่ผมเมืองเหล่านี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความหลากหลายของผู้คนและความท้าทายในการปรับตัวผมได้เรียนรู้วิธีการหาทางการสื่อสารกับคนจากหลากหลายภูมิหลัง และการอยู่ร่วมกับความวุ่นวายรอบตัวสิ่งเหล่านี้สอนให้ผมเข้าใจว่าการมีสติการปรับตัว และการเลือกอยู่กับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตอย่างสงบเป็นสิ่งสำคัญชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีความสุขได้สุดท้ายแล้วประเทศไทยสอนผมว่า การเติบโตไม่ได้อยู่ที่การเดินทางไกล หรือการทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มาจากการสังเกตชีวิตรอบตัว การเข้าใจผู้อื่นการให้เวลาแก่ตัวเอง และการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ทุกวันทุกสถานที่ และทุกคนที่ผมได้พบล้วนสอนให้ผมเข้าใจชีวิตและตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี่คือเหตุผลที่ผมอยากแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ผ่านช่อง Wirayanova เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าที่จะช้าลงมองลึกขึ้นสระแอ